เมื่อเวลา 7:30 น.ค่ะ พันตำรวจเอกการตั้งวิจิตรผู้กำกับสภ.บ้านผือได้ระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบในห้วงเดือนมีนาคม โดยสืบทราบว่ามีการลักลอบมั่วสุมเสพและขายยาเสพติดบริเวณกระท่อมนานายเตี้ยไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงค่ะ ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกของหมู่บ้านนนดู หมู่ 5 ตำบลนนทอง โดยกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะคะ จะพกปืนไว้ป้องกันตัว จึงได้นำกำลังออกไปตรวจสอบพบชาย 3 คนนั่งอยู่บนเถียงนา เมื่อพบตำรวจ 1 ใน 3 ได้กระโดดจากเถียงนา วิ่งหนีลงไปในสระน้ำตำรวจก็ได้กระโดดลงสระตามจับขึ้นมาได้ค่ะ ทราบชื่อภายหลังว่านายพานิชหรือเตี้ยอายุ 42 ปี เจ้าของเถียงนาจากการตรวจค้นพบยาบ้า 248 เม็ดค่ะ ยาไอซ์บรรจุซองพลาสติกใส 9 ซอง น้ำหนัก 8.3 กรัม อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์ขนาด .380 พร้อมด้วยกระสุนปืน 1 นัด อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาด .22 พร้อมด้วยกระสุนปืน 49 นัด กระสุนปืนขนาด .38 จำนวน 2 นัด เงินสด 20,000 บาทค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนนายพานิชนะคะ ให้การรับสารภาพว่ามีอาชีพทำนา แต่ชอบเสพยาบ้าเป็นประจำ ต่อมาค่ะก็ได้รู้จักกับชาวลาวจึงได้ชักชวนมาขายยาบ้ายาไอซ์จึงผันตัวมาเป็นผู้ขายโดยชาวลาวจะนำยาบ้าและยาไอซ์มาส่ง โดยจะมีลูกค้าขับรถจักรยานยนต์เข้ามาซื้อส่วนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะคะ ตนซื้อมาเพื่อขู่ลูกค้าที่เบี้ยวเงินค่ะ ซึ่งตนนั้นได้ลักลอบขายยาบ้ายาไอซ์มานานแล้วกระทั่งมาถูกตำรวจบุกเข้าตรวจค้นจับกุมค่ะ
ในห้วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับสภ.บ้านผือเราได้จับกุม วันนี้นะฮะผู้ต้องหา2รายนะครับรายแรกคือในเตี้ยนะครับ ยาบ้าจำนวน 250 เม็ด ยาไอซ์ 8 กรัมนะครับ ที่น่าสนใจคือมีอาวุธปืน ไทยประดิษฐ์ขนาด.3801 กระบอก ปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาด.221 กระบอก กระสุนปืนประมาณ 50 นัด นะครับส่วนรายที่2นะครับ นายเอสครับยาบ้าประมาณ 20 เม็ด ไอซ์ 0.8 กรัมนะครับ ปืนไทยประดิษฐ์ขนาด.381 กระบอกกระสุนปืน 3 นัดนะครับและปืนไทยประดิษฐ์แบบบรรจุปลายกระบอกอีก 1 กระบอกนะครับมี2รายนี้ครับที่น่าสนใจในห้วงระดมการล้างในเดือนนี้ครับ
ตั้งมือวะ